สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลประกอบการไตรมาสแรก ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Eli Lilly กันนะคะ จากรายงานล่าสุดเลย เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดประเด็นสำคัญสำคัญออกมาค่ะ ทั้งเรื่องการเงินปัจจัยที่ทำให้โต แล้วก็เอ่ออนาคตยาตัวใหม่ๆ ที่กำลังพัฒนากันอยู่ จุดที่แบบโหน่าสนใจมากคือรายได้ที่พุ่งไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เปิดมาที่ตัวเลขหลักก่อนเลยนะคะ รายได้รวมเนี่ย สิบสองจุดเจ็ดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นตั้ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า ตัวเลขสูงขนาดนี้อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนหลักๆคะเนี่ย
ครับ หลักๆเลยเนี่ยมาจากปริมาณการขายครับ ที่เพิ่มขึ้นเยอะมากถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลย โดยเฉพาะเอ่อตัวยา Mounjaro กับ Zepbound นะครับ ซึ่งไอการเติบโตด้านปริมาณเนี่ยมันเยอะพอที่จะกลบผลกระทบจากสิ่งที่เขาเรียกว่า ราคาขายที่รับรู้ได้ต่ำลงไปได้เลย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะหมายถึงพวกส่วนลดหรือ rebate อะไรพวกนั้นนะครับ ที่ทำให้รายรับต่อหน่วยจริง ๆ มันลดลงไปบ้าง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือขายได้เยอะขึ้นมาก จนชดเชยส่วนราคาที่อาจจะลดลงไปได้
ใช่ครับ ถ้าดูเฉพาะตัวยา Mounjaro นี้ทำเงินไป สามจุดแปดสี่ พันล้านเหรียญ โต ร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Zepbound ก็ สองจุดสามหนึ่ง พันล้านเหรียญ อันนี้คือกระโดดจากปีก่อนมาที่แค่ประมาณ ห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญ เยอะมากๆ แล้วถ้าดูเป็นภูมิภาคก็โตดีทั้งในสหรัฐโต สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็นอกสหรัฐก็โต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โห แรงจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงยาปัจจุบันที่ขายดีมากๆแล้ว อนาคตล่ะคะ มีความคืบหน้าเรื่องยาใหม่ ๆ อะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ เห็นว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับยา จี แอล พี วัน แบบเอ่อแบบกินด้วย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย คือ Orforglipron ครับ เป็นยาในกลุ่ม จี แอล พี วัน สำหรับเบาหวานชนิดที่ สอง กับโรคอ้วน แต่มาในรูปแบบยาเม็ด คือรับประทานได้เลย ผลทดลองเฟส สาม ก็ออกมาดีด้วยนะครับ เป็นบวก
แบบกินนี่มันสำคัญยังไงคะ ต่างจากแบบฉีดเยอะไหม
จุดเด่นสำคัญเลยคือความสะดวกครับ คือมันใช้ง่ายกว่าแบบฉีดเยอะเลย ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาง่ายขึ้น กว้างขึ้นด้วย ซึ่งก็ตรงกับกลยุทธ์หลักของ lilly ที่เน้นตลาดด้านนี้อยู่แล้วครับ
อืมหืมน่าสนใจค่ะ
แล้วก็มีความคืบหน้าอื่น ๆ อีกนิดหน่อยครับ เช่น เจพริก้าได้รับการรับรองในยุโรปแล้วสำหรับรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิด แล้วก็มีลิโพดิไซรันที่แสดงผลดีในการลดปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือการลงทุนเรื่องการผลิตครับ คือเขาลงทุนไปเยอะมาก มากกว่า ห้าหมื่น ล้านเหรียญแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มีสร้างโรงงานใหม่อีก สี่ แห่ง อันนี้คือเตรียมพร้อมรองรับความต้องการทั่วโลกเลยครับ เป็นการเดิมพันที่ใหญ่มาก
โห ลงทุนเยอะขนาดนี้ แน่นอนว่าฝั่งค่าใช้จ่ายก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมคะ ในรายงานเขาว่ายังไงบ้างคะ
ถูกต้องครับ ค่าใช้จ่าย อาร์ แอนด์ ดี หรือวิจัยและพัฒนาเนี่ยเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เป็น สองจุดเจ็ดสาม พันล้านเหรียญ ส่วนค่าการตลาด ค่าขายและบริหารหรือ เอส จี แอนด์ เอ ก็เพิ่ม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็น สองจุดสี่เจ็ด พันล้านเหรียญ แต่มีตัวหนึ่งที่น่าสังเกตคือ ค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด พันล้านเหรียญครับ อันนี้มาจากการซื้อสินทรัพย์ไม่มีตัวตนด้านวิจัยยะ ที่ยังพัฒนาไม่เสร็จ หรือ acquired ไอ พี อาร์ แอนด์ ดี พูดง่ายๆ คือไปซื้อโปรเจกต์ยาของบริษัทอื่นมาทำต่อนะครับ ส่วนใหญ่รอบนี้มาจากดีลกับ Scorpion Therapeutics
อ๋อ เป็นการลงทุนซื้ออนาคตเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยจริง ๆ ก็คือการลงทุนเพื่ออนาคตแหละครับ ทั้งพัฒนายาใหม่ขยายตลาด ถึงแม้ว่าไอ้ก้อน ไอ พี อาร์ แอนด์ ดี เมื่อกี้ มันจะไปกระทบตัวเลขกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ทำให้ต้องปรับลดคาดการณ์ อี พี เอส ลงนิดหน่อย แต่ว่าทางบริษัทเองก็ยังคาดการณ์รายได้ทั้งปีไว้เท่าเดิมนะครับ คือ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ พันล้านเหรียญ ส่วน อี พี เอส ที่ปรับลดลงก็มีทั้งแบบ Reported คือตามบัญชีเป๊ะๆ กับแบบ Non GAAP ที่เขาปรับปรุงรายการพิเศษออกไปแล้ว เพื่อให้เห็นภาพการดำเนินงานหลักชัดขึ้นครับ
สรุปภาพรวมของไตรมาสนี้ก็คือ ผลประกอบการแข็งแกร่งมาก ๆ นะคะ โดยมี Mounjaro กับ Zepbound เป็นตัวชูโรงเลย ขณะเดียวกันก็มีหวังกับยาใหม่ ๆ โดยเฉพาะยา จี แอล พี วัน แบบกิน แล้วก็ยังทุ่มลงทุนหนักมากเพื่ออนาคตอีก ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของ lilly บ้างคะ
ครับ ภาพที่เห็นชัดๆ เลยก็คือ lilly กำลังเอ่อเรียกว่าเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสำเร็จของยา จี แอล พี วัน ในตอนนี้แบบเต็มที่เลย แต่พร้อมๆกันเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ลงทุนหนักมากในคลื่นลูกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นยาแบบกิน การวิจัยอื่นๆ แล้วก็โดยเฉพาะเลย การขยายกำลังการผลิตครั้งมโหฬารก็เพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดที่การแข่งขันมันสูงมากๆ เอาไว้ในระยะยาวนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อเลยก็คือว่า แล้วถ้าเกิดยาลดน้ำหนักแบบกินที่มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ มันเข้ามาในตลาดเนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดนี้ไปขนาดไหน แล้ว lilly ที่ลงทุนไปมหาศาลเนี่ยจะรักษาความได้เปรียบนี้ไว้ได้นานแค่ไหน ท่ามกลางการแข่งขันที่เอ่อน่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แรงกดดันด้านราคา ที่เราก็เริ่มเห็นสัญญาณนิดๆแล้ว ในรายงานผลประกอบการรอบนี้ครับ